กับสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องโมดสุภูสุคนนอ้อก็มาพบพ่อกับคูคิวอีกแล้วเส้นเก่าเ้นเดิมพี่นอ้องยู่ที่องคิวเดอ้อม,มันเก่าเหมือนเคยในลายพี่น้องเลยกาเมื่อนี่คูคิวเนาะสำหรับคลิปนี้คูคิวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตเนาะไปเบิง้งไปชมการซอมแซมการบำรุงเฮือนให้กับเอื้อคำเนาะทีคูคิวกะพยายามที่จะเหตุเรื่องนีให้มัน แล้วให้มันไวที่สุดนี่แหละเนะาะที่พาน์มาหานาะพี่น้องเนาะซึ่งคุคิวก็ได้ให้สร้างเพิินไปบำรุงแล้วซองมือที่พานมากา็บนใจใจมัมือนี้จะแล้วหรือบอเนาะซึ่งคุคิวได้เดินทางไปตัวแข้งแล้วก็ไปซื้อสิ่งที่จําเป็นบางสิ่งบางอย่างพร้อมกับโซล่าเซลล์พร้อมเนาะแต่ว่าโซล่าเซลล์ยังบ่ทันได้เอามาเถ้าเฮือนเพิ่นแล้วจังสีเอาไปติดหย้ยเนะาะก็โอเคพี่น้องเป็นยัง,นงไงเฮาไปหับซมไปติดตามผมพร้อมกันเลย โอเคพี่น้องคุกคิวก็ได้เดินทางมาหอดเหือนเพื่อนเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะนี่สังสองคนกะบนาจะแก่ๆสิแล้วงเรานี่ไอ้คำเพื่อนก็โอ้สวยเมียนเนาะสบายดีไอ้คำสบายดีครับเจรายเออยกมือสบายดีเพื่อนไหมเคโอ้เพื่อนกำลังเหวียงไอ้คำยกมือสบายดีเพืเ่อนบึ้งสดีเออโอ้กำลังข่าเหวียงอยู่แล้วนะพี่น้องคือาทางด้านล่างกับคุกคิวเหตุเป็นผ้าเก,ก่าเพื่อนจะไปหายสาง ย็บให้มันที้ให้มันแน่มนก็เกาพี่น้องเนาะให้มันมิดชิดก็เกา่านี่ก็คือทางด้านหนา้าซีน,นากระไซนะพี่น้องเนาะอ่าอ่าพี่น้อง <c oughs> โอ้สบายดีแล้วแหละสบายดีแล้วแหละแล้วละประตูดูยังประตูยนะังประตูเนาะเออเอากิน,กนเนย็นเย็นกันหน่<ข>อยนำมะพร้าวว้าวเนาะอเด <ขอ S 2> ี๋ยวไล่ บ่เนี่ยนะเอ้ยแต่งอันนี้นี่ฮะเอ้อก็กินได้บ <laughs> ่อกขอบใจเออท่านเอาดันมาให้เอ้อมาได้ไหมรวยน้ี่คำอาจารย์สั่งขนาดโอ้คอยคอยลืมสื่อสารลืมสุดเลยอ่าอัน,นอีอกหกเจ้าว่าเบอร์อเอาสารกอะไต่ว่าเพิน่นเ,เพิ่นแถมมาให้ด้วยซากด้วยนี่ ه, เครื่องอันนี้นี่คำจะมีอันเออเบิ้งเงใครเบิ้งอันน,น,นี้อันนี้มันคล้องซางเด้ เนี่อันนี้มันเกือบเจ้าเนอ้อเจ้าถือเกือบไหมแล้วเนอ้เอแจ๊บมองดูม,มาบอกเกือบหนึน่งงามเนาะเกือบแล้วไหมงามกนะ็งามได้งามไหมเอองามหล่อถือเนอ้อเ<ม>จ้าพวกถือเกือบไปเรื่งน,น้ำสิปักแล้วบ้านี้นี่เครื่องนีง่จังสิเบิ้งเครื่องนุ่งเจ้าเจ้าแก้เบิ้งเครื่องนุ่งคอยจะบอกเจาก้า เอออันนี้นี่อันนี้แม่นอันเน่คำอันเจ้าตีต้วนี้แม่นอันจะคล้องหา่านใครเสือเพิน่นฝากมาให้เจ้าเน้ออันลุนทำทานเ,น,เน่เพิ่นเพิ่นหูว่าคอยซื้อเครื่องมาให้เจา้าเพิ่นก็เลยฝากมาให้แล้วตัวนี้แม่นคอยซื้อมาให้ใหนเ,นเสือครับโอโอโสงแม่นเจ้าก่อนนุ่งตัวไม้เน้อวันนี้เน้อมากใช่ปะอู้สวยง,งามเลยเนี่ เงี่กเมือเมือเสือ่อยได้จะว่าเอามือเสือ่อยเลียดเหมือนนะมาเมื่อนนะมักจุกะโอ้เปื้อนเต็มมาะอามาเสืนั่นเมือนละเติมเนือดเออขึสงขึ้นไ่ได้อะสงขึ้นนะโอ้ สงูสงขึ้นนี่น้ำท่าฝนเจ้าเจ้ามักนุ่งไงจะมักอะไรทีีต้อันนี้มักอออโอ้อันแม่ขาเพิ่นซากมาให้มักอันคูคิวซื่อมาให้เพิ่นบวคใครมักปันใดอุ้งกำสังร่างมันซาเราว่าซะสูงขึ้นอ๋อเอาสูงขึ้นกว่าสูงเรามูนาคอยสื่อตัวไม้มาให้เด้อ <laughs> อันนี้ไปให้คนอื่นเนาะอ๋อโอเคโอเค,อเคมืูนาคอยส่องสื่อซีฝามาให้เด้อสนเด้อ อ่าตัวนี้เอ่ยเพิ่นบ่มากเนาะสีแดงแล้วก็เอ่ยเพิ่นมักสีนั่นสีที่แม่ขาย่นฝางมาให้โคกนี่มักบ่มักอ้ในโคกก็สีแดงดู่นยังมักเราวตอนเกี่ยวออันนี้มืดีใจบ่อยคำใดเดอันฟ้าแอมเฮือนไหมนี่ดีใจไรเวิดีใจไรแล้วมันฟอนตะกี้ฟอนเลยว่ะฟอนโอ้ฟอนในเฮือนไม้เลย นเน่ครับฝันได้เือนไหมดีใจเป็นบ่กเน่คอยจะบอกเจ้าเน่นคนที่แปลงเฮือนให้เจ้าเน่เพิ่นมีสื่อบ้านนาคิมกับเอือยอันนี้เน่นกับสื่อคกสื่อเกิบสื่ออันทรงเสือมาให้เจากก้าของแม่นคนเดียวกันเน่นเอขอบใจเพิ่นได้ไหมขอบใจนะนาคิม<ห>น,นาคิมกับเอืยอยอันนี้เออครับอ่ะจากของเสือนี่แมนเพิ่นใครเครื่องยุตลาล้มทมท่านเน่เน่คอยกับผู้พูดสื่อเพิ่นได้ อ่าเข้าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะมีแฮงเดออ่าๆๆๆี๋ยวสิให้สร้างแปงประตูแล้วก็สิเอาอันกระจมาติดให้เน้ออ่าโอ้แล้วๆเด้ประตูอ่ะอันนี้อันนี้แม่นอันสกอตมาติดังกะสีบอนทีมันนั่นๆอาก็ว่าจมาอ่นเด้ฮะยกบ่มบ่มมอันเอออันที่เจ้าโทรหาข่อยตะกี้ติ อันขจอบ้างอะไรก็ว่ากันมาเอาอันสังกษีออกแล้วก็ยกใหายอันนี้ออกแล้วเาก็ไปหาอยอยู่บ้านอนะ่ะเขาก็เลยโทรหาในบ้านในบ้านก็อักษาดับเจ้าของนี่เขาก็เลยมาเล่าให้เฮ็ดเลยอืที่กี่พอโทรหาอัน พี่น้องอันตะกี้คูคิวไปตัวเมืองเนาะแล้วก็อันคือคือ,คอก้อนอันอนี้จะคล้องดินเพิินกับยั่มาม่าอะไรแต่ว่าไอ้คำว่ายูจะคล้องเือนเนาะเราวตะกี้สร้างเพิินโทรหาคูคิวตอนที่ไปแข้งหันคืออ่จาจะคล้องเหอนเพิิน่าสิมาม่ากันแต่ว่าโดยความที่ว่าอยากให้ไอ้คำเพิินมีม่นยูนะก็เลยสร้างเพิ่นกันเลยไปหาอันพอเท่าของคูคิวพอตาข้องคูคิวก็เลยโทรไปประสานงานกับอันผู้ใหญ่บานบัานเนื้อ ก็เลยได้คำตอบว่าเดี๋ยวนี้บ่มางแล้วให้ไอ้คำยู่ได้ไอ้คำเด้อเจ้าบ่ต้องคิดยังไรเด้อเดี๋ยวนี้เพิ่นให้เจับยู่แล้วหล่ะก็อันนี้มันเจ้าบุรบัตเอาเด้อบ่ต้องเห็นให้เปลี่ยนเด้อเจ้าบุรบัตเอาเห็ดมันแปลนสะอาดนี่แหละเพิ่นยังให้ยยุ่เด้อแล้วก็สำหรับโตสังกะซีนี่เพิ่นว่าอยากหม่างเอาไปเฮ็ดอันขอกแบกขอกะย่างนะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าว่หม่างมันก็มันก็สิลำบากเนาะอันคู่คิวให้พ่อเฒ่าไปลมเหล่าว่าอันคู่คิวสิสดสดเซยขาสังกะซีนี่ให้เนาะพี่น้อง ก็ไม้เขามาอ่างบประมาณที่ครูคิควให้สร้างมาเฮ็ดนี่ก็สิได้อ่าหักเขาไปสดใสคาสัางกระซีเพลนแดดพีนด่น้องส่วนสังกระซีมันก็ค่อนข้างเก่าน,น,นิดนึงแล้วก็สิได้เอาตัวนั้นติดเอาให้ให้ให้สร้างพคนติดน่าจะดีอยู่โ <c oughs> ดีใจแห้งเนาะมืออื่นคอยมาติดไฟฟ้าให้เจ้าเอาบอก าเนาะเออแล้วก็น right, no. ุเสื้อไม้ที่เพิ่นฝากมาให้เด้อเนาะจะแบบเอาฮิกนี่มึอึกแป้งสูยาอันเจ้าว่าสิแปงบ่นองไฟให้ลาแลาบ่เอาติเอบ่เอาบ่เอาเอาเฮ็ดคือเก่านี่ติเออก็แล้วแต่เจ้าเด้อเพราะว่าคอยได้บอกสร้างว่าถ้าว่าอัน เวลายังเลือร้ายขนาดไฮซางแปลงอันบดดังไฟให้เจ้าได้จะว่าบ่เอากับบัเป็นยังเอาบัวเอาแล้วเอาขึ้นเอาเอาคือเก๋าหนิเลยตี่เอาคือเก๋าเลยตี่อ๋อโอเคโอเคเป้งอย่างนี้มันเขึ้นเข้าก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอคุกกี้หสร้างมาเห็ดคือมันด้วนสร้างสร้างบอกว่าสิเห็ดฟ้าคือฟ้ากระจาดถันคือ อายุแถวนี้เขาเจาะไปตัดไม้มาตองใดไปแซนนาตองใดามาตากแดดเพื่อกันหมอดพี่น้องเนาะเขาเจาะเคยเห็นน,นะคือมันจะใส่เวลาโดนประมาณสิบปลายวันวันไปเนาะซ่อ,องซ่องอาทิตย์กับคู่คิ้วอยากให้มันเลี้ยวไปเพิ่นก็เลยตัดไม้อันนี้เป็นไม้สร้างวะสา่างใหม,ไม้ไม้สอดแกะเนาะเพิ่นะก็เลยตัดไม้สอดแกนะ,ะาแกมาซับแล้วก็มันแนบแนบจังสี่พีน้องเนาะพนเพิ่นว่าบ่มหมอดวะสา่างโอ้คางอยู่ได้พี่นเนาะเนาะ อือฮึประมาณนี้ตแต่สำหรับป,ป,รประตูแท้ <พอ S 2> คืออ่าสร้างว่าเอาตัวนี้ว่าประตูว่าเป็นที่เป็นปเป,นปเอาเนาะเอ่อเอ่อไปเอาใหม่เปลี่ยนยกขึ้นสร้างเฮ็ดเลยแล้วก็ค่อยๆไล่คาบไปเปลี่ยนห้เด้อเฮ็ดแล้วก็อันนั้นเอาไปติดให้เล่าเลยกระเจี๊ยค่อยได้ซื้อมาแล้วเดี๋ยวติดติดกระเจี๊ยแล้วก็ grab ส่วราเซลล์พร้อมอือ มือมือมือนี่มัเจ้าจะมาติดประตูพระท่านตีมือเรามาติดเลยมือเรามาติดตัวอันมันหัวนี่ไอ้เล่าตีติดทางลุมก็ได้รือว่าติดทางเทิง ติดติ๊ตตมันก็วยู๋อยู่บ้านนี่ยู๋เนาะเคยซื้อมาก,ก่อนนึงบ่ว่าสิพอรหรืึเปล่อก่อนก่อนนึงพอดีลอยบัสสี่สิบห้าพันแต่วันนี้มันนัดงย่งไงอืม <laughs> สันเดี๋ยวนี้สร้างเฮ็ดแล้วเมื่อไหร่เราจะไปแปลงประตูอยูบ่บ้าลคนที่อเออโอเคสันก็นกลับพร้อมกันเลยสันนะ มาอีกมาบักซ์ซสียด้ยขอบล่าพี่น้องอ้าโท้อๆคือครูคิวเคยไปเฮ็ดเฮือนให้คนอื่นน่ะคือยังเปลี่ยนยังนั่นยุตได้มามาเฮ็ดเฮือนให้ไอไอคำเพิ่นอันนี้มันเล่าเมียนเองวะมันนึกเองเราเป็นคนเมียนเองไม่พูดไปไปตายเป็นแฟชชูดเบิ้งจะเอาไฟจชูดกับเบิ้งมุตโต้ให้ไม้เฮือนเจ้าน่ะคืออันมุตโต้คิดยังไงเลยอันคอยสิไปสดเสคาสังแคสซี่หายแล้วกันนี่เจ้าก็อยู่เลย จ้าก็อยู่เลยนะหักซาเอาคืออันใดมันเปลี่ยนจ้าก็เอาไปทิมซะอันใดมันเจ้าบ่เอาขนาดมันเครื่องร้ายเลยโอ้กอดทิมเนอะเราค่อยๆอสื่อสารมาให้ตะกี้วันที่สื่อมาลืมเนี่ยโอเคเนาะจ้าบายบายเอ๋ลำบพบกันนะโอเคโอเคโอเคพี่น้องสำหรับมือนี้กับสำนีกไปก่อนเนาะสามคนว่าจะไปแปลงประตูอ่าไปแปลงประตูตัวที ใ่อาไม่แปลนแปลงอายุนีเนี่ยเพิ่นสั้นมันแปลงมันมันมันบ่ค่อยโอเคว่าคูคิวให้สร้างแปลงจะเอาบานพับไซส์แล้วก็มีล็อกเรียบร้อยสร้างว่าจะไปเอาไม่แปลนยกเล่นสร้างแล้วก็สร้างเห็ดให้เลยเนาะแล้วค่อยจ่ายหอยสางมาเดียวโอเคพี่น้องเราพบกันในอีพีต่อไปกับข้อห้ยนาคิมเนาะแล้วก็เอื้อยอันนี้เนาะจะผาบแล้วก็พร้อมกับอ่าเอื้อยเนาะที่ขายเครื่องอยู่ตลาดที่ฝากเครื่องมาให้ไอ้คำพิ่น ขอให้ยมดถูกสุภูสุขคนนะจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห่งตลอดปีตลอดไปเนาะวันนี้เบิ้งโอ้ที่หน้าท่าทางไอ้คำก็มีความสุขในพี่น้องบัวบอสบัวบัสเอาเนาะพี่น้องกฝากฟังทงบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะเอฟซีบอลว่าจะเป็นคนลาวคนต่างประเทศเนาะถ้าว่่าาอมาท่องเที่ยวหรือว่าผ่านเส้นทางนี้กวเนาะอย่าลืมเสื่องสื่อคล้องไอ้ยังที่เอามาได้สามารถมาต่อนาฝากเอื่อยเพิ่นได้เนาะพอดีเอื่อยเพิ่นก็อยู่คนเดียว เอาสมารถสียังมาฝากเอฟเฟกต์กระไดเนาะเป็นการให้บุญให้กุศลไปสวยๆกันโอเคพี่นเนาะเราพบกันบ๊ายบาย